โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คอนเทนต์เฉพาะกิจวันนี้ <laughs> คอนเทนต์เฉพาะกิจวันนี้คือเล่นตามเลนที่ขาดฮะ ขาดเลนไหนเล่นเลนนั้นแหละ ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าถ้าเรามากดคลาสสิกเราต้องขาด roam เนาะ เพราะฉะนั้นเราเล่น roam กันดีกว่านะทุกคน เอ้าแต่จะว่าไปเนี่ย ขาด mage เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> mage อีกแล้วเหรอ ฉันจำได้ว่าฉันเพิ่งเล่น mage ไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะงั้นวันนี้บ่แดนบ่แม่นหมาวัดก็บ่ได้ใจนาง มันแหลงน้ำกระดานสินางไม่บ่ได้เออเดี๋ยวเราอย่าลองเยอะอย่าลองเยอะจะติดลิขสิทธิ์อ่ะ มาแซก อ่ะเซตนี้ไปเลยง่าย มารับบทไอ้นี่เลย มารับบทเขาเรียกว่ายังไงนะ คอนเทนต์เฉพาะกิจเร็วๆ มาตัด gameplay กันเลยนะทุกคนไม่ตัดไม่รอช้าไม่ยังไงเลยปะ มาเขาว่าเด้อมาเข้ามาเกมเด้อทุกคนพี่พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องป้องป่าเอ้ย เอาดีๆละวันนี้คือผมมาเอามาแกล้งกันนะฮะ ก็คือมาเล่นเป็น แซก ภาคอีสานนะฮะ <laughs> เอาสนุกสนุกนะเออสนุกสนุกสนุกนะเออไม่ต้องคิดอะไรมากนะเอา เราอย่าไปอะไรเยอะนะเพราะว่าเรา ยังไงก็ได้นะ แต่ว่าอ้ายขอคีบเล่นก่อนนะน้องโอ้อย่ามายกอ้ายได้โอ้โห flicker ไปขนาดนั้นเสียฟรีเลยไอ้น้องเออ มาตีโต อันนี้อ้ายได้ยังไงมาตีตั๊กแตนอ้ายได้ยังไงงูบ่ได้ได้บ่ได้ ก็อ้ายขอไปเติมเทิงก่อนน้องน้องน้องเมดิซาอ้ายมาแล้ว ขอจิ้มแน่เออนั่นแหละโอ้อย่ามายิ่งอ้ายได้อ้ายก็มีหัวใจได้ <laughs> มันเกี่ยวอย่างกับหัวใจนะน้อง เอาแล้ว <laughs> สู้เอ้ยสู้เอ้ยอ้าวอันนี้บอลอเด้อน้องเออ น้องบ่หนีเองเด้ออ้ายบ่เกี่ยวเด้ออ้ายบ่เกี่ยวแต่ไปจังไหนนี่อันท่อมโสดเอ้ยท่อมโสดปรับมาละงามมันบ่ปรับมาละงามมันบ่โอ คิดแล้วว่าเก่งบ่อ้ายอ้ายมีล่มตดแล้วอ้ายคิดว่าอ้ายเก่งบ่ น้องก็บ่ได้ย้านเด้ น้องขอวางไข่ไปก่อนอ่ะน้องมีไข่เด้น้อง สนใจบ่โอ ยิ่งอีกแล้วยิ่งเก่งเหลือเกินขอสตันเนี่ยเออ โอ้ยอ้ายบ่มีบ่มีหนึ่งบ่มีหนึ่งถอยถอยอ้ายถอย ถอยดีกว่าอย่าไปเสี่ยงเบืองสกิลล่ะ เออมาญาติคีบข่อยอย่าซีบถ้าแม่นเจ้าเนาะอย่ามายิงหมู่ข่อยขอวางไข่ใส่พร้อมโอ้ ซี่ซี่อีกแต่มันซี่ซี่เก่งน้องเอ้ยน้องจิมมี่เอ้ย จังหวะนี้จังไหนดีเฮาจะไปเติมเทิงหรือเฮาจะไปหยังเฮาบ่ไปเติมดอก วางไข่อีกสโลอีกเป็นจังไหน มักมายกข่อยบ่เจ้านี้โอ้ไอ้ล่มนี่ก็ได้ ไอ้เทพเจ้าล่มคนนี้นี่นะฮะอ่ะ ใช่แม่นเนาะ หืม หืม ทางไหนอีก ทางไหนอีก โอ้โห แล้วนำฮอดบ้านอ้ายก็ย้านคือกันเด้อ ดีแต่คิมมี่บ่มีอัลติ อ้ายก็เลยรอด โอ้ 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 ขอครีปตัวเดียว เออ นั่นแหละ ส่ำนั้นแหละ แต่เอา อันนี้ไล่ฮอดบ้านฮอดเฮือนพุ้นน่ะ โอ้ จะแม่นเนาะ อ้ายขอกลับบ้านก่อนละทุกคน
12 seconds later.
ถ้าเกมนี้เป็นเกมตามอ้ายก็จะเข้าใจอยู่ เพราะหยังฮู้บ่ เบิ่งทีมอ้ายดูทุกคน อ้ายก็บ่เข้าใจคือกันว่าทีมอ้ายมันจะอิหยังขนาดนี้ ขอวางไข่แหน่เด้อ เออ นั่นแหละ เออ ฉีด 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 ก็นั่นแหละ ก็ได้แค่นี้แหละอ้ายเอ้ย มันจะกดจังเกิลได้โดน มันก็บ่กดเนาะ มึงก็ได้ โอ้โห โอเค มึงตายโลด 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 ถืกสโลว์อีก สโลว์อีก เป็นจั่งใดนะ สโลว์อีก โอ้ย อร่อยเลยแบบนี้ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ย ไปเติมเทิงก่อนน้องเมลิซ่า เขาเลือดน้อย ถืกอัลติยัดใส่กระต่ายได้น้อง ระวังเด้อ เออ แต่เบิ่งทรงก็น่าจะถืกอัลติได้เด้นี่ ถ้าสมมุติว่าสองคนนี้เขาฮู้ดีเด้ มา อ้ายบ่ย้านละ อ้ายขอจิ้มแหน่ อ้าว ยิงตั๊กแตนอ้ายเบิดเลย อีพวกนี้ คิดว่าพวกเจ้าแม่นไผ เหรอ เหรอ อ้ายมาเป็นขบวนยากุซ่าเด้ ฮู้จักบ่น้อง น้องเอ้ย <laughs> เกลียดความพากย์อีสานของตัวเอง แม่งตลก <laughs> อ่ะ ทุกคนคิดยังไงบ้าง <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์นะทุกคน <laughs> ทรหดมากนะ โอ้ย แต่ข้างลุ่มมันคือคักแท้ล่ะ เอ้า ถีบแต่จับเข้าห้องนอนจะแม่นเนาะ เจ้านี่ทรมานเด้ บ่ได้ บ่ได้ เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้ เออ เอ้า แล้ว
That's suspicious.
แล้วเอเลี่ยนอ้ายมันคือบ่อยู่นี่ โอ้ มันบ่ได้อีกแล้ว <laughs> โอ้ แต่ว่าเขาเสียอัลติเบิดแล้ว เฮาบ่ค่อยย้านปานใดนะ เออ นั่นแหละ เออ โอ้ย โอ้ย อ้ายสกิลบ่ถึกนะ อ้ายบ่ได้เล่นแซกมาประมาณ 8 ล้านปีนะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็บ่ต้องขัดใจนะ อ้ายก็ขัดใจคือกันเนาะ โอเค งั้นอ้ายก็ไปเอามานาก่อนเด้อน้อง จั่งใดนะ จังหวะนี้เห็นทางเทิงคือจะไฟกันมันแท้ ยิงเอา เออ นั่นแหละ แม่น มาริสา มาริสา น้องมาริสา อ้ายมาแล้ว แข็งใจไว้ น้องมาริสา อ้ายขึ้นมาซอยแล้ว น้อง อ้ายฮู้ว่าน้องซอยตัวเองบ่ได้ อ้าว แล้วน้องคิมมี่ น้องทอมโสด น้องคิดว่าน้องจะรอดเหรอ น้องคิดว่าน้องจะรอดบ่ อ้ายเชื่อว่าน้อง โอ้ ยังจะมีหน้ามายิงอีกเนาะ ยังคิดว่าน้องจะคิวอ้ายได้บ่ โอ้ น้องฝันไปปี้บ่นี่ ฝันไปแล้วเนี่ย ฝันเก่งแน่น้อง น้องนี่เป็นคนที่มีจินตนาการแน่น้อง ว่าไปเล่นไป แล้วอ้ายสู้นี่ก็เป็นสู้แท่งมันบ่นี่ โอ้ สู้แท่งเลยบ่ โอ้โห อ้าว แบบนี้ แบบนี้ ยิงคืนเด้ เออ เฮ็ดคือจั่งว่าน้องย้านนี่แหละ โอ้ อ้ายบ่าวเอ้ย <laughs> น้องก็ย้านอีหลีแหละ น้องเหลือเลือดส่ำนั้น อ้ายขอกันเลนตัวเองก่อน อ้ายบ่อยากกลับ <laughs> อ้ายเป็นคนใจแข็ง แล้วอันนี้ก็ได้ คิดว่าเฮ็ดหยังอยู่ ฮะ อ้ายก็บ่ได้ย้านน้องเด้อ แล้ว <laughs> อยู่กลางวงขนาดนั้นคือเสียวแท้ล่ะ เออ อ้ายกำลังรอตีนให้อยู่เด้อทุกคน อ้ายรอตีนให้อยู่ อ้ายรอตีนให้อยู่ ตีนจะมาบ่ อ้ายบ่แน่ใจคือกันละตอนนี้ เออ หนีจังหวะนี้คิดว่าเป็นจั่งใดคิมมี่เอ้ย อ้ายมีฟิกเกอร์เด้น้อง น้องฮู้บ่อ้ายมีฟิกเกอร์ โอ้ย <laughs> อิหยังละอ้าย อ้ายเฮ็ดหยังของอ้ายก็บ่ฮู้เด้อ อ้ายก็บ่ฮู้นำเด้อ เอา สรุปไผเป็นอ้ายไผเป็นน้องวะ อ้ายก็งงละ เอา จังหวะนี้มาริสาจะเฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ เปิดอัลติแบบนี้ โอ้ ยิน จั่งใดก็เข้าบ่ฮอดเนาะ เข้าบ่ฮอดแบบนี้ อ้ายขอไปเติมแน่ละกันเนาะ จั่งใดก็ เฮ็ดหยังอ้ายไว้ หึ อ้ายฮู้เด้ เออ แต่จังหวะนี้อ้ายขอกลับก่อน อ้ายบ่ไหวละ โอ้ โอ้ น้องมาริสา น้องอยากตีเต่าบ่ อ้าย เดี๋ยวอ้ายดูดให้ อ้ายดูดให้ เออ ดูดจั่วๆ ไปเด้อ ไอ้ตั๊กแตน โอ้ ถ้าวาร์ปจั่งซี้อ้ายอยู่บ่ได้แล้วทุกคน เอาแต่อ้ายได้เต่า โอ้ ขอบใจเด้อทุกคน <gasps> ขอบคุณกับซ้ำการสนับสนุนอ้ายในจังหวะนี้เนาะ เพราะว่าอ้ายบ่มีมานาเล่น เออ ขอจิ้มครีปแน่ เดี๋ยวอ้ายกลับไปแล้ว <laughs> อ้ายบ่มีมานาเล่น เอาแท้ๆ โอ้ย โทรศัพท์อ้ายกระตุกแล้วทุกคน อ้ายโทรศัพท์บ่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ เบิ่ง <laughs> โอ้โห อ้ายตั้งโดน เล็งตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว มันหาแต่ออกให้อ้าย อ้ายไปตากพัดลมก่อนทุกคน อ้ายบ่ไหวละ เครื่องโทรศัพท์มาอ้ายมันดีโพด แต่จังหวะนี้อ้ายจะโซโล่คิวได้บ่ อ้ายก็บ่ฮู้ เบิ่งมัน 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 โทรศัพท์กู โอ้ย โทรศัพท์เวรเอ้ย แต่อ้ายขอดูดแน่ ดูดจนตายครับ อ้ายมีดูดเนาะ อ้ายมักดูดเนาะ จั่งใดอ้ายก็ขอดูดแน่น้อง อ้าย เอา อ้ายดูดบ่ฮอด อ้ายตีบ่ฮอด โทรศัพท์อ้ายมันเป็นจั่งซี้ อ้ายบ่สามารถฆ่าไผได้ดอกน้องเอ้ย โอ้ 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 น้อง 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 น้องคิดว่าน้องแม่นไผ น้องคิดว่าแม่นไผ อ้ายคุมโทนเด้อ อ้ายคุมโทนเด้อ อ้ายเป็นคนที่โมเดิร์นไทยแลนด์เด้ อ้ายเป็นคนที่มีสไตล์ เขาเอิ้นว่าเป็นคนที่มี เป็นคนทันสมัยอะน้อง เป็นคนอีสานแท้ แต่ว่าเป็นคนที่มีใจในการฮักโมเดิร์นเด้อ คิดว่าเจ้าแม่นไผ อ้ายมีฟลิกเกอร์ อ้าว แล้วเข้ามาจั่งซี้ เจ้าคิดว่าแม่นซุปเปอร์ฮีโร่บ่ อ้ายขอดูดอบๆ แหน่ เออ ดูดเก่งเนาะ ให้คิดว่าอยู่จั่งซั้นแล้วมันจะได้ผลกะอยู่ไปโลด อ้ายหนีแล้ว <laughs> อ้ายบ่อยู่แล้ว อ้ายจะอยู่เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ มานาอ้ายก็เบิด เพราะฉะนั้นอ้ายกลับดีกว่า
A few moments later.
เอาแล้วจังหวะนี้อ้ายสู้เอ้ย อ้ายคิดว่าอ้ายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่บ่ อ้ายออกแทงได้อ้าย ใจเย็นๆ เด้ อ้ายออกแทงบ่ได้แปลว่าอ้ายต้องห้าวทุกสถานการณ์เด้ บ่แม่นเด้ เออ ถืกห้าตีนจั่งใดอ้ายก็ตายเว้ย เพราะว่าอ้ายมีห้าตีนเว้ย อ้ายถืกห้าตีนนะ โอเค โอ้ย เกือบบ่รอดได้กู ดูด ดูด โอ้ย เอื้อย อวย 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 มักลุ่มบ่ไอ้พวกนี้ จั่งใดนี่ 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 คิดว่าอยู่หญ้าอ้ายสนบ่ อ้ายก็หนีคือได้คือกันแหละน้อง เพราะว่าอ้ายก็เลือดโลคือกัน อ้ายต้องกลับละ บ่ อ้ายขี้ตั๋ว อ้ายหลอก มาบ่นั่น มาบ่ หามาตายเด้ เออ บ่มา มันกะหนี ง่ายๆ ง่ายๆ อยู่เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ ขอ โอ้โห มันมาเบิดทั้งยกตระกูลบ่นั่น มันมาเบิดทั้งยกตะโคตร ชั่วโคตรบ่นั่น โอ้ บ่ตายอีก ขอบใจเด้อ ดาบชะสวรรค์ สงสัยดาบชะสวรรค์มีการปรับได้นี่ เบิ่งทรง แต่ว่าขอแน่ ไล่ล่า มึงหมั่นหน้าเกินละ มึงคิดว่ามึงเป็นไล่ล่า แล้วมึงคิดว่ามึงจะไล่ยิงฮอดบ้านได้บ่ มึงคิดถืกแล้วแหละ เพราะว่ามึงไล่ยิงฮอดบ้านได้ แต่อันนี้มันเกินไป อันนี้นะ มันบ่แม่นนักยิงธรรมดาละ อันนี้มันนักยิงไม้ทางนี้ ขอยิงสโลว์ไปก่อน อ้ายฮับบ่อยู่ อ้ายเป็นเมจเด้ อ้ายบ่ได้เป็นแทงเด้ แต่อ้าย ตีกระป๋อมอ้ายเอาเงินก็ได้เด้น้อง เออ ตีกระป๋อมอ้ายเอาเงินก็ได้ อ้ายก็งงนำเอเลี่ยนอ้ายคือกัน บัดหนึ่งก็ซื่อกระป๋อม บัดหนึ่งก็ซื่อกระตั๊กกะแตน อ้ายก็งงคือกัน อ้ายเล่นเอง อ้ายยังงงเอง บางเทื่อนะ แต่ว่าอันนั้นตายได้เด้ โอ้ แต่บ่ตาย คนละงึดหลาย แท้ๆ มันต้องตายเด้ เอาจริงๆ เพราะว่ามีดาบชาสวรรค์นะ เออ แต่ว่าบ่อนนี่อ้ายมั่นหน้าได้ เพราะว่าอ้ายติด อ้ายเอาอันนี้ล่อมัน <laughs> อ้ายเอาอันนี้มาไปยิงมันเล่นนะฮะ เออ อันนี้ก็คิดว่ายิงถืกว่า โอ้ ยิงบ่ถืกดอก ตาเร็ว อย่ามันเล่นเด้ อ้ายฮู้ว่าน้องตาเร็วนะ ยิงบ่ถืกดอก คืออ้ายเลย อ้ายก็ยิงบ่ถืกคือกัน บ่แม่นหยังดอก เอา แต่ว่าถ้ามันนาแบบนี้ ถ้ามันนาแบบนี้ ตายได้เลย หมายถึงกูเนี่ยตายได้เลย กูมันนาชิบหายเลย <laughs> กลับก่อน แม่งฆ่ากับฆ่าอีเอเลี่ยนกูแม่งเหลือกระซากกูเลย แม่งกลับมาเอามานาก่อนจังหวะนี้ เป็นจั่งใดล่ะทุกคน โอ้ และจังหวะนี้ไอ้บ่าวหยินกะถืกสู้เตะแล้วสู้ก็ถืกสตันคืน เป็นจั่งใดแล้วมาริสา มาริสายิง ถ้าจังหวะนี้คิมมี่ก็ยิงสวนยิงกันใส่กันใส่กัน แล้วจังหวะนี้ โอ้โห มาริสาได้ยิงรัวๆ เนาะ จังหวะนี้มาริสาเก็บแบแยกไปเนาะ โอ้ อ้ายพากย์บ่ทัน อ้ายต้องพากย์เสียงอีสานอีก อ้ายพากย์บ่ทันเด้อน้อง น้องจะต้องใจเย็นๆ เด้อ ใจเย็นๆ เด้อ โอเค อ้ายขอฟลิกเกอร์แล้วยิงตั๊กแตนตัวเองก่อน เอา แต่ว่ายัง มันคือตีบ่ได้ อ้ายขอยิงป้อมให้มันแหกก่อน เออ ข้อยยังว่าแน่ โอเค ตาหน้าก่อน ตานี้สั่นโพด โอ้ สั่นคือหำเขาเจ้าเลย บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
That's suspicious. That's weird.
มา เข้ามาอีกเกมหนึ่งแน่น้อง เพราะว่าตาเมื่อกี้สั่นโพดนะ หรือว่าอ้ายควรจะดันแรงค์สูงๆ วะ จะได้เกมยาวๆ จักเกมหนึ่ง จะได้ตัดง่ายๆ นี่ หรือว่าอ้ายควรจะดันแรงค์วะ แท้ๆ อ้ายก็ควรดันแรงค์แหละ แต่ว่าอ้ายบ่ได้อยากเล่นเกมโมบายเว้ย อ้ายอยากดันแรงค์เกมอื่น เพราะว่าอ้ายเบื่อโมบายแล้ว อ้ายบ่ได้มักเล่นโมบายนะ สัญญานี้ น้องขอโทษน้องๆ เด้อทุกคนเด้อ อ้ายขอเสกอีเอเลี่ยนเอกก่อน โอ้ มันตีเอเลี่ยนอ้าย โคตรห่ามึง กูจะเคลียร์เลน ให้กูเคลียร์เลน มึงจะฆ่าเอเลี่ยนกูบ่ได้ มึงฆ่าได้แหละ แต่กูบ่ให้ฆ่า แล้วมึงคิดว่ามึงอยู่หั่น มึงคิดว่ามึงเป็นหยัง ฮะ มันบ่ถืกดอก มึงเชื่อกูเถอะ เนี่ย มันบ่ถืกดอก เซเลน่าเอ้ย มึงฝันดิบ่ <laughs> แท้ๆ เข้าใจอยู่ดอกเป็นเมนเซเลน่า แต่ว่ามึงจะปาแบบนั้นมันบ่ถืก มันบ่ถืก หมายถึงมันปาแล้วมันบ่ถืกกูนะ มันบ่แม่นว่าปาแล้วมันผิดอิหยังดอก ปาแล้วมันบ่ถืกกู เพราะฉะนั้น อ้าว แล้วมึงแดดแบบนี้ มึงแดดแบบนี้ กูขอ ฆ่ามึงด้วยตีปกตินี่แหละ ฟิกเอาแบบตีปกตินี่แหละ ง่ายสุดละอ้ายน้องเอ้ย เอ้า แต่แม่งบ่ออกโลมให้กูอะ โอ้ ขอบใจเด้อ ห้าขวบ โอเค ออกเขา
Hello, motherfucker.
เอาเอ้ย โอ้ เห็นเด้อ โอ้ ดักเก่งเด้อนี่ อีน้อยๆ นี่ ถ้าดักเก่งแบบนี้ ดักคืนเด้ โอ้ โอ้ อันนี้แฮง อันนี้เจ็บ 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 เอา ตีถึก อันนี้กูพร้อม โอ้ ขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจเด้อ ไอ้หนอนน้อยเอ้ย แต่ว่าเซเลน่า อย่ามาย่างใกล้ๆ กูอีห่ามึง เออ มึงก็โง่เนาะ อากาศเอ้ย มึงก็ย่างให้มันถึกอยู่เนาะ จะมันมึงสมอง โห แท้ๆ แต่กูเล่น แบบนี้นะ กูยังรู้สึกว่ากูยังเล่นเก่งอยู่ มันน่าบ่ โอ้โห ทางลุ่มนะสู้ๆ เด้อ โอ้ กูจะสู้ได้อยู่ดอก แม่งจดกดกระตุ้นสู้ได้ห้าขว สุดยอด เอ้า บ่ได้ครีปพร้อม โอ้ ขอบใจเด้อ เฮ้ย อยากได้ครีปนะ รู้สึกเป็นคนจนนะ ปกติก็จนอยู่แล้วนะ บ่มีเงินหยังเลย โอ้ แต่ว่า เอา ย่างไปทางนั้นถึกมียะยิงแน่ เอา เอา แนวใด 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 เอา เอา แนวใด ยิงบ่ถืกดาดไข่ ห่าขัวเอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮาถือว่าผิดพลาด คนเฮามีการผิดพลาดกันได้นะ แต่ว่าขอสโลว์แน่ ขอสโลว์แน่ เออ นั่นแหละ จั่งใดกะได้ใส่ครอบแทนกะถือว่าคุ้มอยู่ แต่กูเสียเลนอีกแล้ว กูยังบ่เคยเก็บครีปเลนได้เลย แต่ว่ามานากูโคตร <laughs> มานากูคือเปลืองแท้วะ ขอยิงครีปเอาเงินกัน บ่ได้ บ่ได้ มานาเปลืองเปลือง ต้องเก็บมานาเรื่อยๆ เลย แต่ว่าอ้ายขอขึ้นไปช่วยเทิงก่อนเด้อ สู้ๆ เด้อน้องเมีย โอ้ แต่ว่ากลางคนเต็มเลย ระวังเด้อ อ้ายบ่มีอัลติไว้น้อง จั่งใดดีอ้าย เออ มันย่างไปขนาดนั้น มันจะย่างอ้อมไปหาสิแตกหยัง ถ้ามึงจะไปอยู่หั่นนะ เออ เคลียร์คงเคลียร์ครีปก็พอว่าอยู่ โอ้ แต่ว่าอันนั้นดับอนาถเนาะ ดับอนาถเนาะ ถ้าดับอนาถขนาดนั้นก็สู้ๆ เด้อน้อง อ้ายจะไปหาแล้ว
Get deja vu when she's with you.
ตายย้อนตีปกติเห็นน้อง เอาแท้ โอ้โห ถืกล้อม ถืกลอบสังหาร แต่แบบนี้มันบ่ได้ มันบ่ได้ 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 บ่ให้หนีครับ โอ้โห ถืกเทิร์น ถืกเทิร์น ถ้ามึงจะปาดักขนาดนั้น แต่ว่าขอสตันแน่ ขอสตันแน่ เออ สโลว์อีก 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 เออ นั่นแหละ แต่เซเลน่ายังบ่แม่นมือโปรเด้อ เป็นเซเลน่าแบบฝึกหัด แต่ว่าก็ปาถืกอยู่ เทียบกับฝึกหัดคนอื่นนะ แต่ขอวาร์ปบอลนี้ก่อนสะระแน่
A few moments later.
อ้ายกลับมาแล้ว มาไวมาก โอ้โห จะสตันหมู่อ้ายแบบนี้ อ้ายขอสตันคืนเด้อน้อง และนั่นแหละ จับเข้าห้องนอนนั่นซะแหละ เออ ข่มขืนมันโลด มันจะเป็นเกย์หรือเป็นผู้ชาย มันก็ข่มขืนได้เบิดแหละ มึงเชื่อกู จั่งใด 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 คารีน่า คาเบโล เออ บ่แม่น อันนั้นมันนักฮ้อง เออ แต่บ่เป็นหยัง อ้ายก็บ่สนดอก จะเป็นไผก็อย่า อ้ายจิ้มเบิดตอนนี้ โอ้ อ้ายต้องออกของแก้ละ แต่ว่าบ่แม่นตอนนี้ ตอนนี้อ้ายต้องไปเติม แต่เติมบ่ทันแล้วแหละ โอ้ แต่ว่าเหมือนคารีน่าจะบ่ยอมกลับบ้าน บ่ยอมกลับบ่ เออ จะกลับก็บ่กลับดีๆ โอ้ อยากให้กลับแบบส่งฮอดบ้านจะแม่นเนาะ โอ้ เป็นคนที่มีอัธยาศัยแต่อ้ายจื่อความแค้นน้องได้ อ้ายจื่อความแค้นน้องได้ อ้ายก็บ่ย้านน้องจักหน่อยเด้อ ถ้ายังจะอ้อมมากะฝันเอาโลด ฝันเอาโลดว่าอ้ายอาจจะถูกยก <laughs> แต่อ้ายขอดูดแน่ เออ โอ้ แต่ว่าเห็นได้ปลาดุกนะ เป็นปลาดุกที่ใหญ่ยาว เอ้า เซเบอร์นอนอยู่นี่บ่ โอ้ บ้านน้องบ่นี่ อาจจะขอญาติคิวแน่ อ้ายอยากได้เงิน อ้ายต้องการเงิน อีกอย่างหนึ่ง โอ้ ตีเองโลด อ้ายบ่ไหวเด้อ อ้ายขอตีป้อมเนี่ย อ้ายรู้สึกว่าป้อมเฮามันบ่ได้เสียจากป้อมเลย เฮาต้องเอา ไปจั่งใดวะ เออ ซ่า ไอ้ยามันเถอะ ขอเคลียร์เอา อันนี้ก่อน อ้ายอยากได้เงิน เงิน แต่ว่าดูช้าซ่า ไอ้เอเลี่ยนอ้ายนี่ก็เลย โอ้ โอ้ มึงนี่ล็อกแต่กูได้นี่ อ้ายจะไปแก้แค้นเซเบอร์ เซเบอร์มันน่าจะเกลียดอ้ายแล้ว เอาแฮ่ๆ เอาตามความเป็นจริงเด้ เพราะว่าอ้ายกะ เนี่ย เห็นบ่ อ้ายหาแต่เว้าหนึ่ง โอเค อ้ายกลับมาแล้ว อ้ายบ่ย้านเซเบอร์แล้ว เพราะว่าลูคัสมันฆ่าให้อ้าย อ้ายก็เลยมาเคลียร์เลนให้หมู่ซะ เพราะว่าอ้ายจะไปขึ้นไปเทิงต่อ อ้ายฟ้าวเร็วๆ คีบหีบตาย กูจะขึ้นไปเทิง เออ นั่นแหละ มึงตายไวๆ ซั่นแหละ เดี๋ยวกูขึ้นไปเทิงก่อน แป๊บหนึ่ง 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 หนึ่ง หนึ่ง โอ้ แต่แม่นเนาะ จั่งใด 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 โอ้ โอ้ ตายเอง ตายเองนี่นี่ หมายถึงกูเนี่ย เออ อยู่นี่มีบ่ เออ มีจริงเอ้ย สโลว์มันดู สโลว์มันดู บักเอเลี่ยน เออ จะเสร็จแล้ว สโลว์มัน โอ้ เกือบอ้ายตาย <laughs> อ้ายถอนหายใจเลยน้อง <laughs> แต่อ้ายก็ยามเถอะ อ้ายบ่ว่า จับมันข่มขืนจั่งซั้นแหละ เออ ข่มขืนมันจั่งซั้นแหละ อ้ายบอกแล้วว่าเป็นผู้หญิงเป็น เอ้ย ขอเลือดเต็ม ขอเลือดเต็มก่อน ก่อนจะเว้า อ้ายบอกแล้วว่า บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเกย์กะเทยมันเอาเบิดนะบักห่าเนี่ย มันเป็นคนบ่สนเพศนะฮะ มันขอแต่มันเซิงนะฮะ <laughs> เล่นมุกเหี้ยอะไรวะ เอาเป็นว่าบ่มีหยังเนาะ โอ้ แต่ว่าลูคัสขอบใจเด้อที่มาฮับให้น้อง แต่มันตีอ้ายลูคัสข่อย แต่ก็อย่าแหละ อ้ายลูคัสข่อยมันอืด อ้ายลูคัสกำลังจะถืกจิ้มแสงชวน จิ้มแท่งแสงส่วน ขอดูดไข่แน่ ขอดูดไข่แน่ ดูด อ้าว มึงจะไปดูดครีปให้หยัง บักเอเลี่ยนเอ้ย บักเอเลี่ยนยักษ์ แต่สมองมึงก็ยังน้อยคือเก่าเนาะ บักเอเลี่ยนนี่ก็ได้ แต่ก็ว่าบ่ได้ อ้ายก็บ่ได้สอนมันมาดีนะ ก่อนอ้ายจะลงมายังโลกมนุษย์ อ้ายก็บ่ได้สอนอิหยังเหี้ยหยังมาเลย แต่ก็ว่าบ่ได้ อ้ายก็ฮู้โตอยู่ดี <laughs> แต่อ้ายขอกลับก่อน อ้ายย้านเซเบอร์ อ้ายย้านเซเบอร์
12 seconds later.
แซกย่างช้าชิบหายเลย โอ้ อ้ายฮู้โตว่าอ้ายย่างช้าเอ้ย เจ้าของช่องเอ้ย อ้ายอย่าเว้าหลายบักเจ้าของช่อง เอ้า ก็มันย่างช้าอีหลีอ้าย อ้ายฮู้ อ้ายย่างช้า อ้ายบ่ได้เกิดมามีสปินแบบโตน้องมักเล่นแม่นบ่ล่ะ แต่ขอหนีก่อน โอ้ หนีเก่งครับ แต่บ่ว่าบ่ได้แหละ มันก็ต้องหนีแหละ เฮาได้ไปฆ่านักยิงกูจะแม่นเนาะ โอ้ คิวนักยิงบ่ได้เลย บ่ได้ บ่ได้ เห็นเด้อ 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 ทางไหน ทางไหน ฮะ ฮะ มาดักคนอื่นแบบนี้บ่ได้เด้ อ้ายจะไปตีป้อม โอ้ ดักแบบนี้ ฮู้สิยื้อเวลาแล้วก็แล้ว ดีบ่วะ แต่ขอก่อน เซเลน่า เอาเซเลน่า เซเลน่า โอ้ แต่ว่าอันนั้นถืกลุม ถืกลุม ถืกลุมประชาสัมพันธ์แล้ว อันนี้ย่างมา คิดว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่บ่ คิดว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่บ่ เออ สโลว์ให้แล้ว อ้ายลูคัส อ้ายลูคัส เอามันเลย เอามันบ่ได้ อ้ายบ่มีอัลติ น้องลูคัส น้องบ่มีอัลติ แต่อ้ายเชื่อว่าเซเบอร์มันอยู่หั่น น้องเชื่ออ้ายบ่ เซเบอร์มันอยู่ป่าเนี่ย เซเบอร์มันอยู่เนี่ย นี่แหละ นั่น อ้ายเว้าถืกเป๊ะๆ อ้ายบอกแล้ว อ้ายมีเซนส์ อ้ายมีเซนส์ แต่ขอเนี่ย จั่งใด จั่งใดน้องคารีนา คารีนานี่ โอ้ อ้ายวนๆ ก็ได้ละ อ้ายนึกว่าอ้ายเล่นไอเดนไอทีวี มันบ่ได้เด้น้อง มันวนแบบนี้บ่ได้ แต่ขอนี่ จั่งใดนี่ โอ้โห แต่แฮงอยู่เด้ นี่ กะส่ำนี่ซื่อ โอ้ น้อง มันบ่ยากดอกเล่นแซกนะ นั่งเชื่ออ้ายนี่ อ้ายเล่นมาโดน แต่ว่าอ้ายขอกลับบ้านก่อน อ้ายมานาเบิด อ้ายย่างมาแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ อ้ายถ่ายคลิปตอนอ้ายเว้าบ่ทัน แต่ตอนนี้ โอ้โห หมู่อ้ายเป็นจั่งซี้เบิดแล้ว อ้ายย่างวน อ้ายนึกว่าอ้ายเล่นไอเดนอยู่จริงๆ นะนี่ โห ย่างวนอยู่แบบนี้ ม่วนแหละ เออ แต่ขอจิ้มแน่ เออ แต่ว่าย่างวนแบบนี้ ย่างวนแบบนี้ ขอจิ้มแน่ เออ กะส่ำนั่นซื่อๆ อ้ายขอวางไข่ไว้หั่นก่อน อ้ายฮู้เด้ เซเบอร์อ้ายสิย่างมานะ อ้ายฮู้เด้ อ้ายฮู้ทุกอย่าง อ้ายนึกว่าแฮกแมปผู้ใดหยอกๆ อ้ายบ่ได้แฮกเด้อน้อง น้องใจเย็นๆเด้อ อ้ายน้องอย่าฟ้าวรีพอร์ตอ้ายเด้อ อ้ายขอจิ้มมันก่อน โอ้ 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 ยิงเอเลี่ยนอ้ายเด้อ อย่ามายิงอ้ายเด้อ อ้ายเก็บโล่ไว้ให้เซเบอร์พุ้นแน่ อย่ามายิงอ้ายเด้อ โอ้ แต่ว่า อันนั้น โอ้ เซเบอร์ดักป่าแล้วเจอลูคัสจั่งใดก็ดับอนาถเนาะ โอ้ วางไข่ได้แค่สี่หน่วย ปกติมันวางได้หกหน่วย บ่แม่นบ่ อ๋อ ลืมไปมันถืกครีป อ้ายขอโทษ อ้ายผิดเอง อ่ะ แต่ โอ้โห ครีปมันเกิดมาหยังตอนนี้ อ้ายอยากตีป้อม อ้ายบ่อยากเจอเซเบอร์ อ้ายรู้สึกย้าน อ้ายเป็นโรคกลัวเซเบอร์น้อง ถ้าพุ่งมาอ้ายยิงเลย โอ้ เปิดปีกจั่งซั้น เปิดนำดู โอ้ เปิดนำ โอ้ จั่งซั้นแหละ ดูดมัน ดูด ดูด โอ้ ดูดบ่ได้ละ ไอ้เซเบอร์มา มาหน้าเบิดอีก โอ้ กลับก่อน กลับก่อน เดี๋ยวเซเบอร์มันเอาอ้ายคาป้อม แต่มันเอาอ้ายเลยตูดแหกไปเลย อ้ายหนีก่อน หนีก่อน โอ้ จะสถานการณ์จั่งใดแบบนี้ โอ้ น้องเมียเอ้ย น้องเมีย โอเค น้องเมียเขากำลังมาโซนหลอดเนาะ เออ มาโซนหลอดดี ดี ดี ก็เล่นดีอยู่ แต่ว่านะ เซเบอร์เจอลูคัสอีกแล้ว เซเบอร์กับลูคัสเจ้ากรรมกว่าอ้ายอีก โอ้ สู้ๆเด้อเซเบอร์ อ้ายก็เป็นห่วงน้องคือกันได้ ถึงว่าอ้ายจะบ่มักน้องส่ำใดก็ตาม แต่อ้ายก็ ส่ำนี้แหละ อ้ายบ่มีหยัง อ้ายอยากจบบ้าน บ่แม่นหยังดอก อ้ายบ่ได้อยากหยังดอก แต่ว่า ความแค้นนี่อ้ายจำไว้ อ้ายจื่อไว้จนฮอดบ้าน อ้ายจื่อได้จนฮอดบ้านเด้อน้องเซเบอร์ น้องก็ต้องทำใจเด้อ เพราะว่าอ้ายก็ค่อนข้างใจเกเรนะครับ โอ้โห แม่นละ อ่ะ ทุกคนนะ จบแล้วนะ เอาวันนี้ <laughs> แซกซุมแพ แซกซุมแพเวอร์ชันเกมเมอร์นะ ก็ทุเรศดีนะ เออ ก็เล่นมุกได้นะเรา เออ โอ้ ก็ MVP สองตา โอ้ ก็ไม่ได้เล่นซัก เอาจริงๆก็ไม่ได้เล่นแซกนานมากนะ ก็ฝีมือก็ไม่ตกขนาดนั้นนะ แซกนะ เออ ก็ยอมเลยว่า <laughs> โอ้โห อันนี้คือพากย์เหนื่อยมากนะ พากย์เหนื่อยจริงๆนะ คือถ้าใคร <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมก็ เดี๋ยวผมจะไปตัดดีๆแล้วกันคลิปนี้ เพราะว่ามันน่าจะสนุกมากเลยอะ เพราะว่าคำพูดที่ผมใช้มันเป็นภาคอีสานแล้วหลายคนน่าจะชอบกันเนาะ <laughs> อ่ะ แต่ว่า เออ เรา อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ก็ถ้าใครได้เล่นด้วยตานี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะ เพราะว่าผมเล่นเอาคอนเทนต์เฉยๆนะ ไม่ได้อะไรนะทุกคน คืออันนี้เอาคลิปสนุกๆนะ อย่าไปซีเรียสกันนะ ทุกคนเล่นดีที่สุดแล้วนะ ส่วนเกมที่แบบ <laughs> ส่วนเซเบอร์เอามาล้วงอะไรเนี่ย อันนี้ทำถูกแล้วนะ ก็เล่นดีมากนะ เล่นได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว โดนลูคัสสกัดดาวรุ่งขนาดนั้น เออ สู้ๆนะ แต่ว่าทุกคนก็ว่าไปเล่นนะ อันนี้คือแรงอีพิกนะ น้องๆแรงอีพิกเขาก็พยายามพัฒนาฝีมือนะ อย่าไปว่าน้องเขาเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าใครโยนเกมจริงๆเนี่ย แบบตั้งใจโยนก็ อาจจะผมถูกผมสาบแช่งเหมือนกันนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ไปเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นไอเดนต่อไปนะ เออไม่ใช่เกรซนะไม่ใช่เกรซนะอย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่ไอเดนแล้วเท่ากับเกรซนะครับ ตอนนี้เกรซทำคลิปแล้วก็จริงแต่ว่าไม่ใช่เกรซนะครับอ่ะทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายแต่คลิปนี้พูดมากว่ะ